สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง cruzmill นะครับ และนี่คือเกม Pacify เกมที่ น่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบพวกสยองขวัญอะไรประมาณนั้นนะซึ่งเกมนี้มันออกมาค่อนข้างนานแล้วแต่ว่าผมไม่มีโอกาสได้เล่นสักทีนะครับนะแล้วก็ผมเห็นผ่านๆใน Steam อะไรเงี้ยมันก็เป็นเกมที่น่าเล่นเกมหนึ่งอยู่ ซึ่งผมก็อยากจะ challenge ตัวเองว่าจะไม่มีการร้องสักแอะออกจากปากผมแน่นอนนะครับ มันเข้ามาข้างในได้ด้วยเหรอเอ้ย เชื่ออะไรวะเนี่ย ในเกม Pacify เนี่ย ซึ่งถ้าเกิดใครที่ขวัญอ่อนนะครับ ก็เปิดครึ่งจอหรือไม่ก็ลดเสียงลงก็ได้นะครับสำหรับใครที่ขวัญอ่อนเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้แนะนำให้เปิดเสียงสุดขนาดนั้นนะครับ แล้วก็รอดูคนที่แข็งๆแบบผมเนี่ยเล่นเกมผีโดยที่ไม่ร้องสักแอะดีกว่านั่นน่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดแล้วนะครับจริงๆภารกิจเนี่ยมันก็มีให้เราเลือกเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาฟาร์มป่าสำนักงานนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็น quest หรือเปล่าที่เราต้องทำนะแต่ว่าถ้าให้พูดถึงเนี่ยเรื่องป่าน่าจะน่ากลัวกว่าใช่ไหมฉะนั้นผมขอเลือกเล่นป่าแล้วก็เป็น single player ดีกว่าเล่นคนเดียวนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าครับ let's go รู้สึกว่ามันมีภาษาไทยแล้วก็น่าจะดี
We've arrived. A witch lives here.
เรามาถึงแล้ว มีแม่มดอยู่ตรงนั้น
Weaken her and bring her back.
ทำให้เธออ่อนแอ
Be careful. You are not the first team to attempt this.
ระวังนะ คุณไม่ใช่ทีมแรกที่ พยายามทำเช่นนี้
The others didn't make it out alive.
คนอื่นๆไม่สามารถรอดกลับมาได้
Now go investigate the area.
ทีนี้ก็ไปตรวจสอบพื้นที่อะ ออกไม่ได้เหรอ ไหนวะ เฮคลิกขวานี่คือน่าจะ ไฟฉาย Keep out หนูนี่ return ใครหนูนี่วะ อ่ะมาดูดีกว่านะครับโต้ตอบ คืออะไร โต้ตอบนั้นจะเป็นคลิกซ้ายไฟฉายคลิกขวาตรงกลางตก อะไรวะตกคืออะไร shift วิ่ง tab ข้อมูล เฮ้ยทำไมมีเลข9แล้วก็ ESC เป็นหยุดชั่วคราวนะครับ Control เป็นกระโดดซึ่งเราสามารถปรับได้ไหมว่าเป็น Control นี่ขอเป็น Space Bar ได้ป่าวะ ไม่ได้ ใครก็ตามที่เข้าไปในป่าเหล่านี้จะไม่มีวันกลับมาได้โปรดอย่าเข้าใกล้เธอจะกักขังคุณไว้ตลอดกาลพี่โมเปล่า น่าจะโม สภาพแวดล้อมก็เหมือน ป่านี่แหละ แล้วก็แบบไม่ค่อยมีใบมงใบไม้สักเท่าไหร่เนาะ ตามต้นโคนต้นไม้ก็เป็น เหมือนเป็นมอสเป็น อะไรอะ ประมาณนั้นอะที่มันแบบขึ้นตามเถาตามราก มีให้เราเลือกเดิน ไปข้างหน้าก็คือเข้าบ้านเลยนะถ้าเกิดเข้าไปข้างหน้า ถ้าไปขวาก็จะเป็นอีกทางหนึ่งขวาและซ้ายดีไปขวาดีกว่า สำรวจก่อน แล้วค่อยสำรวจไปเรื่อยๆมีจุดสีแดง นั่นมันกำจัดได้ยากเกินไปคืออะไรวะ คืออะไรอ่ะกำจัดได้ยากเกินไป ชิปปิ้งโอเค มันจะมีดอกกุหลาบที่มันเป็นเหมือนดอกไม้ปลอมนะที่แบบเหมือนมีใครเอามาปักไว้ นั่นมันกำจัดได้ยากเกินไป อ๋อ spacebar ก็กระโดดได้อยู่ ยังดีที่มีไฟฉายนะถ้าไม่มีไฟฉายนี่ซวยแย่เลย อันนี้เหมือนเป็น ปราสาทปะ ปราสาทสมัยก่อน ที่มันแบบค่อนข้างแบบปลักหักพังนิดนึง ซึ่งที่จริงก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ขอสำรวจนิดนึง กรรไกรสำหรับใช้ในสวน โอเค ไม่มีอะไร ชิล เอ๊ะ ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เราคิดหรือเปล่า โคมไฟที่ห้อยโคมไฟแหละไม่ได้มีอะไรหรอก เป็นบ่อน้องบ่อน้ำอะไรก็ว่านไป โอเคจุดนี้ก็ ชิล เดินเข้าไปดีกว่านะครับ บรรยากาศก็ คือตอนกลางคืนแต่ว่าสว่างจัด เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า เป็นคืนเดือนหงายพระจันทร์เต็มดวงหรือเปล่า เออ ตรงนี้เหมือนกับเป็น อะไรอ่ะ เหมือนเป็นแท่นบูชายัญเลยเนาะ เนี่ยตรงเนี้ย เหมือนเป็นแท่นเอาไว้สำหรับ วาง สิ่งของบางอย่าง ตรงนี้เหมือนผม ถ้าเกิด ดูผ่านๆก็เหมือนจะเป็นแบบโบสถ์ร้างโบสถ์เก่าหรือเปล่านี่ ตรงนี้น่าจะเป็นอาคารหลักนะครับ เดินตามทางไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเคประตูเข้าได้ ส่วนตรงนี้ น่าจะเป็นตรงข้างหน้า เอ๊ะป้าย ข้างหน้าที่เราเดินผ่านมาหรือเปล่า เออใช่ใช่จริงด้วย นะ วิ ตุ๊กตากิ่งไม้ กุหลาบอุ๊ยอะไรอะ อะไรวะ จะได้ จะมาตาม เดี๋ยวเข้ามานะเว้ย อุ้ยมันตามมาไอ้เหี้ย จุกจุกจุกแบบหลบ เข้ามาในบ้านมันจะเข้ามาไหม เมื่อกี้ผม นี่มันตามว่ะ เฮ้ย วิ่งเร็วเกินจัน เฮ้ย อย่างไรอ่ะ ใครเลี้ยงมาไว้เดี๋ยวมาเดี๋ยวค่อยมาเล่นทีหลังนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อุ้ยทำ เฮ้ย มันยังวิ่งตามอยู่เหรอ มันยังตามอยู่ว่ะ ทุกคน จุกเจอกูจุกหน่อย เจอกูจุกหน่อย แล้วไอเทมใช้ยังไง
There has to be an area where the witch casts her spells.
ต้องมีพื้นที่แม่มดในการไล่เวทของเธอ เดี๋ยว hold on hold on hold on เฮ้ยมันตาม ไม่หยุดเลยเฮ้ย สูงซะด้วยวิ่ง วิ่งอย่างเดียว ปัญหาคือ ชิบหายแล้ว โอ้นี่ป้ายทางเข้าเรา อ๋อนี่เป็นจุดเริ่มต้นของเรานะเดี๋ยวขอวิ่งมา ตรงนี้ก่อนแล้วกันมันตามปะ อุ้ยมันตามมันตาม อ้าวคุณยุกนะไปดิ เราจะทำเพื่ออะไรวะ ผมขอไปซ้ายก่อนแล้วกัน ยังตกใจเอ๊ะเงาดำๆไม่หายแล้วเมื่อกี้ มันว่งมาแว่อะไรไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ อะไรวะ แล้วดอกไม้กูใช้ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ มาฝั่งซ้ายก็อ๋อมาตรงฟาร์มหมา ต้องใช้กุญแจประตูใหญ่ เอาหมา ทำอะไรกัน ทำไมหมาเยอะจังเลยวะ เหมือนจะเอาไว้ ทำเป็นเครื่องสังเวยหรือเปล่าหมาพวกนี้ ดูตาสีขาวพวกนั้นสิ ตาสีขาวนะแต่ว่าตัวดำ โอเคอันนี้ก็เป็นด้านข้างตรงที่เราวิ่งหนีตัวดำๆมา ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ มันน่าเป็นตรงนี้ ทำเพื่ออะไรวะ กุหลาบจะช่วยให้คนมีเวลาเพิ่มขึ้นตัดผมของเธอเศษหางของลูกสุนัขกับตุ๊กตาที่สร้างด้วยกิ่งไม้และวิญญาณของเด็กๆในอดีตไม่มีโอกาสได้รู้ตัวโยนทุกอย่างลงในหม้อเวทมนต์ส่วนผสมจะกลายเป็นเปลว อะไรอ่ะ อ่านยังไม่จบเลย มันต้องถูกแทงด้วย เดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรนะชิลแต่ก่อนอื่นผมขอแบบตุ๊กตาก่อนเขาบอกว่าต้องเอากุหลาบซึ่งกุหลาบผมหายไปไหนวะมันต้องเอากุหลาบเอาเศษหางของลูกสุนัขเห็นเขาบอกกันนะได้กุหลาบมาแล้ว เศษหางของลูกสุนัข ต้องไปหาตรงไหนวะ เศษหางของลูกสุนัข ต้องใช้กุญแจใหญ่ ต้องใช้กุญแจประตูใหญ่ อยู่ไหนเนาะกุญแจประตูใหญ่ ตุ๊กตาไม้ ตุ๊กตายางแทนไม่ได้หรอวะ
เหมือนมึงเหวออะ
เราต้องไปเอาตุ๊กตาแล้วก็เข้าไปในบ้าน อ๋อมันไม่น่าจะตามเราไปถึงบ้านขนาดนั้น แต่ปัญหาคือ ผมลืมอ๋ออยู่แถวนี้ใช่ไหม นี่ไง หยิบมาแล้วก็วิ่งสิครับแบบนี้ ปิดก่อนปิดก่อน วิ มันเข้ามาข้างในได้ด้วยเหรอเอ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรอะ เชี่ย อ๋อ เดี๋ยวนะกุหลาบผมหาย ผมต้องกลับไปเอากุหลาบก่อนเว้ย ตุ๊กตาผมก็หาย โอ้ชิต ทำไมมันเป็นเงาอะไรวะนะ สองเงา อยู่ทุกมุมเลยอ่ะ วิ ขออ่านใหม่อีกรอบเพื่อความแน่ใจไหนวะ ตุ๊กตาอยู่ที่เดิมกูขอโดตุ๊กตามึงหน่อยนะ มาดิ ตามมาไอ้น้อง แล้วก็เอากุหลาบแดงเฮ้ยตรงนี้ทำไมผมไม่เคยมา โอเคได้แล้ว ทะเลสาบแห่งการชำระ คุณไม่มีสิ่งไหนที่จะสามารถทำให้มัน ทำให้เปียก เดี๋ยววะ เศษหางของลูกสุนัข ผมว่าเราต้องไปหากุญแจที่ต้องเข้าไปเอาเศษหางของลูกสุนัขก่อนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่ชอบเลยอะ หลังจากเด็กคนหนึ่งหายไปก็มีตุ๊กตาตัวหนึ่งงอกขึ้นมาจากรากไม้ในสุสาน วิ่ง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  วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน เสียงอะไร ถ้าคุณทำอะไรผิดเธอจะมาปรากฏที่ข้างหลังคุณแล้วลงโทษคุณอุ้ย ลงโทษแบบใจเกเรเหรอจ๊ะ ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า เปิดเพลงหน่อยสร้างบรรยากาศจ้า
Strange noises, flickering lights, moving objects, and eerie frights. Run away. She will appear if you stay. Don't make the wrong choice.
อย่าเลือกผิด
You will feel her breath and hear her
ไม่อย่างนั้นคุณจะสัมผัสถึงลมหายใจของเธอ
trying to run and hide.
หายใจก็แปรงฟันหน่อยแล้ว กันนะ
The witch is already by your side. She is angry and you have no rose.
เธอโกรธแล้วคุณไม่มีกุหลาบจะขักวิญญาณอะไร
She
อ่านไม่ทัน เจออะไร โอเค ผมเจอกุญแจประตูใหญ่แล้ว ทีนี้เราต้องไปเอาหางของ ไอ้พวก หมาน้อยน่ารัก แล้วก็โยนลงไปในหม้อ ยี่อะไรวะน่ะ โอ้ย เดี๋ยวหางลูกหมาก่อนแล้วกันเนาะ แล้วค่อยไปเอาไอ้ตุ๊กตายาง หางลูกหมาน่าจะ แถวนี้ ไม่กลัวนะไม่กลัว เอ้า มองดอกกุหลาบแค่นี้ อยากได้ดอกกุหลาบก็ไม่บอกนะน้องสาว เอ้า หมาไปแล้ว หมาไปไหน วิ่งไปไหนเฮ้ย เอ้า <laughs> แล้วดึงเขาหาแบบนี้เลยเหรอ โอเคเหลือตุ๊กตายางนะครับกูขอโดหน่อยละกันไปน้องหมา นำทางไปเลย วิ เหมือนเงา ใครเดินใครเดิน ตามมา ไอ้เชี่ย ชิล ไปไหนละ โอเค ผมพอจะนึกภาพออกแล้วเราไปหาจุดใส่หม้อก่อนละกัน แล้วค่อยไปฟาร์มของพวกนั้นเนาะไม่น่าจะมีอะไรยากหรอก หนูคิดว่าหนูเหลือเวลาอีกไม่นานแล้ว เวลาหมดก็เติมสิเหมือนร้านเกมทั่วไปอ่ะ เติมทีละ5 บาท10 บาทก็เติมไปดิ นี่อะไรดอก ผมของแม่มด โอ้ขนลุงลางมากเลยนะขนแม่มดเนี่ย อุ้ยมีขนเยอะมาก ไม่ขนมันเป็นหยิกๆวะมันขนส่วนไหนวะนี่ นี่เป็นห้องน้ำนะครับ โอ้ขนเยอะแยะไปหมดเลย ผมคิดว่าน่าจะเป็นคล้ายๆกับโรง แบบ ที่ให้เด็กมาอยู่รวมกันนะศูนย์เขาเรียกว่าอะไรวะศูนย์ ดูแลเด็กอะไรเงี้ย หรือเปล่า อุ้ย อย่าไม่เอาไม่เอา หน้าแปลกๆนะ แม่ชีคนนี้ ในการตอนนี้กี่ทุ่มเองวะ ไม่ดึก โอเคข้างบนไม่น่าจะมีอะไรแล้วผมขอลงไปข้างล่างก่อนดีกว่า ถ้าเราไม่ไปเอาไอ้ดอกกุหลาบอะ มันก็ไม่ตามเราหรอก รูปวาดก็งั้นๆแหละ ตุ๊กตาหัวเด็ก อุ้ย อะไรอ่ะ อย่า นี่เป็นห้องครัวนะครับ อุ้ย ไอ้น้องหมาตกใจหมด แต่เสียงมันอยู่แถวนี้วะ เฮ้ย เดี๋ยวขออ่านแป๊บ วันหนึ่งหนูนอนหลับไปบนเตียงที่บ้านแล้วตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นที่นี่ อ๋อ มันโดนลักพาตัวอะไรอย่างงี้มะ อาหารปรากฏขึ้นมาให้เรากับลูกสุนัขทุกวัน What the ปัญหาคือกุญแจบ้านใช่ปะแล้ว มันต้องไปไขตรงไหนอะ รูปนี้น่าจะทุกคนน่าจะเคยเห็นกันนะ อะไร เสียงอะไร ชิลแล้วทีนี้เราก็สำรวจรัวๆกุญแจบ้านเอาไปไขตรงไหนสิ บอกที อุ้ยดูมีเงาเด็กด้วยเว้ย มีเด็ก อื่นอีกหลายคนที่นี่คอยดูแลซึ่งกันและกัน ดีแล้วดีแล้วดูแลกัน เสียงเปิดประตูก็มันไม่มีแบบระบบไฮดรอลิกเนี่ยวะ จะไม่ต้องมีเสียงหยอดบ้างน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ อุ้ย ก็ขยันเดินตัดหน้าจริงๆเลย ผมขอเอากุหลาบก่อนแล้วกันเนาะ เงียบโอเค
5 minutes later.
เอา เธอไล่เวทมนต์อยู่ใต้บ้านเอ้า ไล่เวทมนต์อยู่ใต้บ้าน ใต้บ้าน เดี๋ยวถ้างั้นผมก็ เหี้ยอะไรวะเนี่ย ผมขอไปเอานี่ก่อนแล้วกันนะถ้างั้น ตุ๊กตา ตุ๊กตายางอยู่ไหนวะ เงียบไปโก ตามมาน้องชาย ปิดบ้านแม่งเลยแล้วกัน กันได้ไหม อันนี้ปะห้องของเล่น วินี่ไงโอ้โห อุ้ยเชี่ยเลย อย่า เสียงอะไร เสียงอะไร อุ้ย โยนลงไปเลยละกัน อย่าละเว้ย เอา ยังไง อ้าวกูแทงนะ อุ้ยยังไงต่อวะ เอา
It looks like you weakened the witch. Keep doing that.
ฮะ คือยังไงวะ คือเมื่อกี้มันเป็น bad ending เหรอ ผมว่าป่ามันน่าจะประมาณนี้แหละเอาเป็นว่าในส่วนของ Pacify นะครับ แล้วก็ในโหมดของป่าเนี่ยน่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดมันมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยมาเพิ่มในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยทีหลังเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็เห็นปฏิกิริยาว่าการที่ผมเล่นเกมแนวประเภทสยองขวัญอะไรพวกนี้แล้วมันไม่มีความกลัวหรือว่าอะไรก็นั่นแหละฮะก็ต้องทำใจนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้กลัวอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะพูดถึงเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกับตุ๊กตาฟาร์มแล้วก็สำนักงานใหญ่อีก 3 ที่ที่เหลือดีกว่าเนาะส่วนป่าก็จะขอจบแค่นี้แหละนะครับถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง cruzmill ที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นช่อง CRC ในอนาคตด้วยแล้วกันนะครับ1,000 Subscriber ใกล้เข้ามาแล้วขอให้ทุกคนก็อยู่แบบนี้ไปนานๆแล้วกันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตแล้วก็เจอกันใหม่คลิปถัดไป Peace.